ห้าสามสองสาม
ก็ขอ ก็ขออวยพรให้พรีเมียมพามเอ่อเฮงๆ ปังๆ แล้วก็เอ่อลูกค้าเยอะๆ แล้วก็ผลิตเคสที่ออกมาแบบสวยๆ top top เต็มไปหมดเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะพี่แป้งค่ะกลับมากับพาน้องกลับมาด้วย
อะไรนะคะ
กลับมา
หลังจากกลับมาจากสิงคโปร์
ก็ก็ดีค่ะ ก็ อ่าได้กินอาหารไทย ได้เจอเพื่อน ได้เจอพ่อแม่ แล้วก็ เออเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ก็เหมือนกลับมาบ้านบ้านตัวเองอะเนาะ
ตอนตอนนี้น้องเป็นยังไงบ้างครับพี่แป้ง
ตอนนี้น้องโอเคกำลังน่ารัก
เอ่อ
ก็ลูกเราเนาะเราก็คิดว่าน่ารัก
พัฒนาคงพัฒนาการคือ
พัฒนาการปกติค่ะ เป็นไทรอยด์ก็คือ ก็เป็นภาวะพร่องไทรอยด์ก็ อืม ก็ตอนนี้ก็โอเค ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ
พี่แป้งเจออาการน้องได้ยังไงหรือว่าต้องไปตรวจยังไงถึงถึงถึงรู้ว่าเจอ
เจอ
ก็ตอนที่น้องเด็กๆก็รู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันแบบอย่างน้องไม่ถ่ายอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวเหลืองนาน เราก็เลยเหมือนแบบไปหาคุณหมอคุณหมอเขาก็ให้ไปตรวจเลือด ก็เลยพบว่าน้องพร่องเอ่อพร่องไทเอ๊ะเขาเรียกอะไรนะพร่องฮอร์โมนไทรอยด์
คือมันน่ากังวลขนาดไหนไหมครับสำหรับอาการนี้
มันก็น่ากังวลแต่ว่าตอนนี้ก็ปกติแล้ว
คือได้ไป recheck อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่แป้ง
อะไรนะคะ
ไป recheck กับคุณหมอเรียบร้อยแล้ว
ก็ตอนนี้ก็เอ่อเจอคุณหมอทุกเดือนทุกสองเดือนอะไรอย่างเงี้ย คุณหมอก็จะคอยคอยดูระดับฮอร์โมนว่าปกติไหม ก็พยายามจะให้ฮอร์โมนอยู่ในเลเวลที่มันเป็นปกติ
จริงๆเราต้องดูแลในส่วน
ส่วนอะไรเป็นพิเศษ
ก็คือก็ให้ก็ต้องกินยาทุกวันเหมือนให้ฮอร์โมนทดแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สำหรับคุณแม่ถ้าลูกป่วยมันก็มันก็เป็นเรื่องปกติที่ต้องเครียดอะเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือน้องก็ปกติแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีแล้ว เราก็เราก็แบบเราก็โอเค
ด้านคุณแม่ไม่ดีกว่าหลังคลอดเป็นยังไงคะต้องกลับมา firm ตัวเองดูแลตัวเองหนักแค่ไหนพี่แป้ง
จริงๆเพิ่งกลับมาออกกำลังกายค่ะ แต่ว่าเออมันก็คือเหมือนทำให้เราจิตใจเหมือนกระชุ่มกระชวยมากกว่า เพราะเรารู้สึกว่าช่วงที่เราแบบตั้งแต่เราท้องเราไม่ได้ออกกำลังกายแล้วเรารู้สึกว่าแบบมันเครียด เราก็เลยรู้สึกว่าเราหันกลับมาออกกำลังกาย เราจะได้เหมือนแบบอะไรที่มันเครียดๆมันก็จะได้แบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ เรียกว่า
ลดน้อยลง
เออเครียดน้อยลงอะไรอย่างงี้
พี่แป้งไปคลอดที่สิงคโปร์เลยนะเพื่อนเพื่อนก็แบบว่าเหมือนไม่ได้ห่างต้องห่างเพื่อนนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆมันก็เป็นช่วงโควิดด้วย ถึงแม้ว่าจะคลอดเมืองไทยก็คงเจอคนเยอะไม่ค่อยได้ แต่ว่าตอนนี้น้องแบบโตแล้วสี่ห้าเดือนแล้วกลับมาก็แข็งแรงพอที่แบบเออเราจะพาออกไปไหนมาไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่ามันก็อยู่เป็นช่วงจังหวะที่มันกำลังพอดีพอดี
คนก็คือหาค่าค่าคลอด
แล้วก็
คือจริงๆแล้วมันก็คือเมืองนอกอะเนาะมันก็แพงกว่าเมืองไทย แล้วก็ เอออาจจะแบบบวกนู่นบวกนี่ค่านู่นค่านี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยค่อนข้างแพงค่ะ
หลักสิบล้าน
ฮะ
หลักสิบล้าน
ร้าน
ไม่มี ถ้าต้องคลอดสิบล้านนี่ต้องมีสักสิบคนละมั้ง
เออ
เออแต่แต่ราคาก็อาจจะสูงกว่านิดหน่อยประมาณนั้นใช่ไหม
สูงกว่าที่นี่
สูงกว่าที่นี่ค่ะ
การดูแลอะคะเป็นไงบ้างพี่แป้งกับทางทีมหมอที่ต่างประเทศเอง
ไม่ทราบเพราะว่าไม่เคยคลอดที่เมืองไทย เราก็เลยไม่รู้ว่ามันแตกต่างกันยังไง
เออ
ก็คือเป็นการคลอดธรรมชาติ
เปล่าค่ะผ่าค่ะ
ณณณตอนนี้การเป็นคุณแม่ของพี่แป้งยังไงบ้างครับเราแบบยังไงบ้างเอ่ย
แล้ว
การเป็นคุณแม่ของแป้งก็คือเรียกว่าอะไรอ่ะด้นๆไปเรียกว่าเราไม่ได้แพลนอะไรล่วงหน้าก็คือถามคนรอบข้างบ้างแล้วก็ยังแบบน้องจะนั่งเมื่อไหร่น้องจะกินข้าวเมื่อไหร่อะไรอย่างงี้ก็ยังไม่ทราบก็รอแบบรอ ถึงเวลาเมื่อไหร่เราก็ค่อยถามแล้วก็ต้องทำอะไรก็ค่อยซื้อในสิ่งที่ต้องซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็เรียกว่าแบบ เรียนรู้โดยการเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงโดยเรียกว่าอะไรนะเรียนรู้ by ex เรียกว่าอะไรนะ
เรียนรู้ระดับตามวัยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เออเรียนรู้โดยเขาเรียกว่าอะไรวะเออนั่นแหละ
step by step
step อ่า
เออ step by step
เออ
อันนี้เลี้ยงเองเลยไหมพี่แป้งหรือมีพี่เลี้ยง
มี nanny ค่ะ
อ๋อ ครับเออ คุณสามียังไงบ้างครับ
ก็ช่วยค่ะ
อ๋อ
อะไรนะคะ
อยู่เมืองไทย
เมืองไทยยาว
อยู่เมืองไทยยาวค่ะ
แล้วงานละครละครพี่แป้งต้อง
ตอนนี้ ก็อยากรับแต่ก็ยังแบบก็ไม่อยากรับมันสองจิตสองใจอ่ะแบบก็อยากเล่นคิดถึงกองแต่ว่าพอแบบคือถ้า คือต้องต้องห่างลูกนานๆเราก็แบบยังแบบ ก็ก็คิดดูก่อนค่ะ
ผู้จงผู้จัดอะไรมียื่นบทอะไรมาให้เยอะไหมพี่แป้งหรือว่า
ก็มีแต่ว่าก็ยังอย่างที่บอกว่าเรายังไม่มั่นใจว่าเราแบบเราจะให้เวลาเต็มที่ได้หรือเปล่าอย่างถ้าสมมุติว่าไปกองเงี้ยเราข้อแม้เราอาจจะเยอะนิดนึงว่าเช้าไม่ได้วันนี้ไม่ได้ดึกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เกรงใจคนจัด
ก็คืออาจจะเอาเวลาตอนนี้คือทุ่มให้กับลูกไปก่อน
ใช่ โอเค